ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิว รีวิวของที่จะได้มาในวันเกิดนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะไปดูกันเลยนะคะ อันแรกค่ะก็จะเป็นนี่ เป็นกระรอกนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็น เออน้องหมีหูแมว เห็นไหมหูเขาไม่อยู่ตรงเนี้ยหูเขาจะเป็นคล้ายๆแมว หมีเป็นแบบนี้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ หมี ค่ะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นนี่ค่ะ เออ เป็นอะไรนะเขาเรียกอะ เราเป็นเซลล์นะ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก่อน นี่ เป็นแบบนี้ นี่สีเขียว เดี๋ยวซูมก่อนเทมเทมเทม เทมเทมเทมค่ะ ก็ เดี๋ยวปิดก่อนนะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นสกูชี่บางแผ่นไซส์ medium ค่ะ อันต่อไปก็จะเป็นเออนี่ค่ะ ไม่ใช่สกูชี่นะ เป็นตุ๊กตาน้องหมี เค ที บี ค่ะ อันต่อไปค่ะก็จะเป็นไม่ยากถ้าอยากพิชิตเกรดเอก็อ่านหมดเล่มแล้วนะค่อยมารีวิว ก็ก็ชอบตรงตรงเนี้ย ทำเป็นเอ่อ พวกหนังสือความหมายได้เลยนะ เดี๋ยว จะไปทำรายงานส่งครูอยู่นี่ก็เป็นภาษาอังกฤษ รวมรูปภาพแล้วก็นี่ก็เป็นเอ่อวิทยาศาสตร์ รวมรูปภาพ แล้วก็เป็นสังคม รวมรูปภาพแล้วก็เป็นเอ่อ คณิตศาสตร์ แล้วก็รูปภาพ ภาษาไทยรูปภาพค่ะ เดี๋ยวพับหน้าไว้ก่อน ค่ะ อันต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นโฟม ตรงนี้หมีเป็นโฟมนะเขามีกล่องให้อยู่ เป็นกล่องอันเนี้ย เดี๋ยวเปิดกล่องให้ดูเลย อ่านไม่ออกหรอกใช่ปะ ค่ะ เก็บกล่องไว้ก่อน ก็จะเป็นนี่ ใช่ เอ่อ จดหมายใช่ไหมคะ ดูทุกคนค่ะ ก็ขอให้เป็นเพื่อนที่ดีตลอดไปจ้า เพื่อนให้อ่ะ อันเนี้ย อันต่อไปค่ะก็จะเป็นไอเนี้ย บัวแปลงร่างเป็นหมีนะคะ อันต่อไปค่ะ ก็เป็นไอเนี่ย เดี๋ยวไปแกะกันเลยค่ะ เป็นเสือนะ อันนี้นี่ค่ะ ค่ะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวแกะก่อน นี่ ค่ะ แล้วก็ชั้นไก่แกะเลย ไว้ อุ้ย ฉีกน่ากลัวหน่อยนะ ค่ะ ก็เป็น อุ้ยทำไมต้องปิวด้วยล่ะ มีใส่หมวกก่อน เห็นมันมีตรงนี้ด้วยเห็นไหม ค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ น่ารักจังเลย น่ารักมาก ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบ๊ายบายค่ะ คลิปนี้ก็จบลาเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย